นี่ครับ แดดจ้าหน่อยนะ เดี๋ยวดอกไม้สวยๆเยอะ เยอะแล้วก็ดอกหญ้าดอกอะไรเยอะ เยอะ นะขึ้นแล้วก็มีตัวผึ้งมันชอบมาเกาะ นะที่ดอกไม้นู่นจะพาไปชมที่ต้นมะขามนะครับ ชมบรรยากาศที่ต้นมะขามหนึ่งต้นมะขามนั่นก็สวย นะ นี่ครับอยู่ข้างบนโน้นก็เดินเที่ยวได้ครับ นะมีที่เที่ยวเยอะครับนะ นี่ บรรยากาศที่ต้นมะขาม นี่ครับนี่ครับ โน่นเนี่ยโอ้โหบรรยากาศสวยๆนี่ต้นทุเรียนนี่ต้นทุเรียนเดี๋ยวก็ได้กินลูกแล้วครับเนี่ยนะโตโตบนพุ่มเลยโตเร็วครับนะต้นมังคุดก็มีนะ นะโอ้โหเยี่ยมเลยนะมาเที่ยวชมได้ครับผลไม้ก็เยอะครับนะ นะ นะนี่ครับต้นมะขามครับเนี่ยต้นมะขามนะเดี๋ยวก็ได้กินฝักครับนะก็ออกมากินได้กินบ้างบ้างนะ นี่ครับนี่ครับต้นมะขาม นะเดี๋ยวอาตมากางเต็นท์ตรงนี้ก็ได้ครับไหมกางเต็นท์พักผ่อนนี่เลยโอ้โหที่ต้นมะขามนี่เยี่ยมเลยนี่ครับพักผ่อนมีที่กว้างเยอะเยอะนะนี่ที่ว่างๆเยอะเลย ทางโน้นก็เดินได้นะมันต้นสตอครับ ก็กำลังผลิกำลังผลิผลัดใบครับนะ นะเดี๋ยวก็แตกยอดใหม่แล้วก็ออกฝักครับ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนตรงนั้นมีพลูด่างยักษ์ขึ้นด้วยต้นทุเรียนนะ สวยนี่บรรยากาศ เนี่ยดูรถตรงนี้มองเห็น รถวิ่งที่ถนน รถไม้รถไม้รถไม้ โอ้แจ๋วเลยเดี๋ยวเนี่ย บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก สวยครับในช่วงนี้ตรงนี้ตรงช่วงหลังบ้านเนี่ยโน่นโน่นจุดชมวิวอยู่ตรงโน้นครับ ชมวิวอยู่ข้างบนโน้น นะดูเห็นภูเขาเห็นอะไรครับ สวยบรรยากาศดีครับเนี่ยโน่นมะพร้าวอ่อนก็มีไปกินมะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมครับ โอ้โหเยี่ยมเลย นี่ครับบรรยากาศ โอ้โหร่มรื่นครับ ร่มรื่นมากครับ สบายเลย ครับมาเที่ยวชมได้นะเยี่ยมครับเยี่ยมนะ นะก็เดินมาเที่ยวมาเที่ยวชมแวะมาแวะมามาเที่ยวสมุยก็แวะมาที่สวนนะมาเที่ยวชมครับนะเยี่ยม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 เลยสวยครับนะ นะสวยเยี่ยมนะ นะโน่นโน่นโน่นต้น ต้นมะละกอมะละกอโอ้โหออกลูกดกมากเลยต้นมะละกอตัวนี้ โอ้โหลูกดกมากเลย นะเป็นทั้งปีเป็นทั้งปี นะ นะแกงมะละกออร่อยแกงส้มมะละกอนะแกงส้มมะละกอกับกุ้งครับนะนี่ต้นขนุนนะเพิ่งแตกยอด แตกยอดตัดมันไปเพราะว่ามันสูงมันสูงไม่ได้ต้องปล่อยต้องตัดแต่งกิ่งนะแล้วก็มันจะออกลูกไม่สูงนะออกลูกเตี้ยๆนะ นะโอเคนะ แล้วก็มาเที่ยวชมได้ครับนะ สวยครับบรรยากาศดีมากเยี่ยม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  นะ นะ โอเคนะ โอเคครับ สวยครับเยี่ยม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 .